ครับกลับมาคว้าดาวก้าวหยิบล้านทางช่องAHichannelgoofluck ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้ำใจที่สั่งโปรแกรมที่สั่งหนังสือไปมากๆเลยนะครับขอบคุณที่สนับสนุนรายการขอบคุณที่สนับสนุนโครงการ TGC ที่ผ่านมาด้วยดีนะครับ <laughs> บอกโอ้อาจารย์โครงการ LOD โครงการ LOD นี่ก็เกรงใจอ่ะผมก็จะจัดโครงการนะ LOD ก็น่าเรียนนะ LOD นี่ถือว่าสุดยอดอย่างเมื่อวานเนี่ยนะอย่างเมื่อวานเนี่ยเพราะว่าไอโครงการที่ว่า ก็คือสุดยอดแหละยิ่งถ้าท่านเรียนถอดรหัสเงินล้านด้วยใช่ไหมเมื่อวานนี้ถ้าเราถอดรหัสเงินล้านมันจะได้518ใช่ไหมแล้วท่านก็เอา KLN มายิงนะมาตั้ง 7 1 7 8 7 5 แล้วก็ 2 1 2 8 2 5 มาครบหมดเลยนะครับจบครบขบวนความเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะ ถือว่าสุด21นี่ยังถือว่าโอเคมาด้วยนะเมื่อวานเนี่ยคือถ้าท่านเรียนแล้วมันจะได้ครบจบขบวนความไงพอเราถอดรหัสเงินล้านออกมาตัวเหมือนกันยิงกันไปปุ๊บเนี่ยแต่ถ้าท่านใดที่ท่านไม่เรียนไม่อะไรก็ติดตามทางช่องเราเนี่ยนะผมก็จะนำมาบอกกล่าวให้ท่านทราบอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็น LOD นะ TGC LW แล้วก็ TSW แล้วก็ RS เนี่ยมาบอกท่านอยู่แล้วแต่วิธีการที่ผมพูดในเนี่ยท่านก็พิจารณาจับเอาด้วยแล้วกันนะส่วนตัวเลขที่ผมจับมาท่านเนี่ยเป็นการคเนพยากรณ์ของตัวผมเองบางทีก็สุดยอดบางวันก็เต็มๆนะอย่างเงี้ยแต่บางวันก็ตัวที่ผมพูดมาแต่ตัวที่ผมเขียนไม่มาอย่างนี้ก็ได้ท่านต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะคือผมเน้นให้ท่านมีความรู้ครับท่านจะได้มีความรู้ท่านฟังผมแล้วท่านจะได้จับได้ท่านจะได้มีโชคมีลาภนะอันนี้คือติดตามนะวันนี้ RS คืออะไรแล้วก็ LW คืออะไรแล้วก็ TSW คืออะไรท่านที่เรียนไปปานนี้จับเรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> นะครับได้ลาภทุกวันนะเมื่อวานนี้ก็ TSW ก็17มาเต็มๆนะคือถือว่าสุดยอดอยู่แล้วตัวเองนะครับเอ้า ครับ ก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามได้ในคลิปนะครับเรื่องราวต่างๆครับช่องAHi Channel ก็อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอๆและเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงค์ชงปัญญาลงธาตุแล้วก็โหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยทุกอย่างที่ผมพูดในนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงค์โชคปัญญาลงธาตุส่วน เลขมันจะไปยังไงมายังไงไม่มีใครรู้แต่ว่าอันนี้เราเอาความรู้ทางด้านโหราศาสตร์มาวิเคราะห์ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมแล้วก็นำไปพิจารณาแล้วก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะอย่างเนี้ยแล้วพร้อมทั้งเคล็ดลับของชีวิตที่ผมจะมาบอกกล่าวให้ท่านแต่ละราศีว่าท่านเลขอะไรที่จะผลักดันไปสู่ความสำเร็จเลขอะไรที่เป็นเลขที่ฉุดหลังยั้งท่านไม่ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนี่ยเราก็จะนำมาบอกและถ้าเจอเลขเหล่านั้นเราจะปรับยังไงแก้ยังไงเสริมยังไงก็นำมาบอกท่านถือว่าเป็นเคล็ดลับทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสุจรงค์โชคเบญจโลกธาตุก็ติดตามทางช่องAHi Channel ไว้เป็นประจำทุกวันนะครับพร้อมจะมาอัปเดต ข้อมูลข่าวสารในเรื่องของดวงดาวที่เข้าตำแหน่งที่จะทำให้ท่านได้โชคได้ลาภทุกวันนะติดตามไว้นะครับทางช่องAHi Channel นะครับอ้าวก็ขอให้ทุกท่าน ที่มาติดตามที่คอมเมนต์ก็โชคดีทุกคนแต่ก็โชคดีอยู่แล้วนะโชคดีมากจากคุณจิรพรที่เข้าโครงการมาตั้งแต่โครงการแรกนี่โอ้โห ถูกใจมากเลยเนี่ย ตอนนี้แกโอ้รับไปครึ่งแสนแล้วมั้ง <laughs> เข้าโครงการไปถึง15 วันเนี่ยนะว่าสุดยอดจริงๆนะก็ไปดวงด้วยดวงด้วยดวงด้วยคนต้องดวงด้วยนะท่านอื่นก็โอเคนะคุณกิริยานี่ก็ได้ทุกวันนะวันละพันวันละพันวันละพันไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณกิริยานี่ <laughs> รับวันละพันวันนึงแกดูโพสต์มาเลยวันละพันวันละพันพันละกว่าพันกว่าโอ้โหรับมานี่ก็เป็น20 วันก็จัดเข้าไปนี่โอ้โห 20,000 30,000แล้วนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนะก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดทุกคนเรานักเรียนเรานี่ถือว่าเรียนแล้วรวยนะ <laughs> เนี่ยเรียนวิชาเนี่ยครับ3หลักสูตร8ชุดวิชาเนี่ยนะมีหลักสูตรถอดรหัสเงินล้านถอดรหัสเงินล้านนี่สุดยอดวันนี้ผมถอดให้ดูแล้วนะสุดยอดเลยแล้วก็วิชาพิกัดดาวรับเงินล้านนั่นก็คือมาจากเลขสั่งหยุดคือ LOD ไงนะ LOD แล้วก็มาจากเลขดาวทำงานวิชาดาวขยับพัดอันนี้ก็จะเป็นตัวเสริมแล้วก็วิชารัศมีดาวนะรัศมีดาวคือ RS นั่นแหละครับเนี่ย3วิชานี้ก็ถือว่าสุดยอดที่ใครเรียนไปแล้วก็หลักสูตรที่3ก็โหราดาต้าหรือโหราพารวยก็จะมีอยู่3ชุดวิชาเหมือนกันก็มี i9 นะ Impetus Star แล้วก็ Mobilize Star นะในนี้ M2D ไง Mobilize Star ก็ M2D แล้วก็มา Division Star ก็ลัคนาวันพร้อมกับรัศมีจันทร์ด้วยนะตรงเนี้ย ก็จะอยู่ใน บทความรู้ที่ผมเขียนขึ้นมาเพื่อสอนท่านโดยตรงในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยภาคพยากรณ์ตัวเลขเนี่ยในชุดนี้มันเป็นการพยากรณ์ตัวเลขโดยเฉพาะมันถึงมีความแม่นยำสูงนะแต่ท่านใดที่สมัครเรียนในโปรนี้นะของเดือนครอบครัวนี่นะเดือนแห่งครอบครัวนี่นะ064288100เนี่ยท่านจะได้รับ1โปรแกรมโหราศาสตร์เลยคลิกหาวันคลิกหาลัคนาวันคลิกหารัศมีจันทร์คลิกหา LOD คลิกหา RS คลิกหาอะไรได้ง่ายที่สุดนะโปรแกรมนี้ถือว่าสุดยอดนะได้ฟรีนะมูลค่าแพงอยู่นะไม่ใช่ทำครึ่งหมื่นนะมูลค่าของโปรแกรมเนี่ยครับแล้วก็ ได้หนังสือปฏิทินโชคลาภหรือว่าหนังสือคัมภีร์รวยปี 2567 ฟรีท่านสมัครเข้าโปรแกรมเรียนนี่นะเป็นโปรแกรมเรียนนะอันนี้เรียกเป็นโปรแกรมเรียนนะครับเรียนเลยนะเรียนเลยท่านตอนใดที่สนใจก็ 06428810 แจ้งไปผมให้รายละเอียดมานะส่วนโครงการ LOD นะท่านใดที่เข้าโครงการ LOD วันเสาร์นะวันเสาร์ครับเพราะว่าวันเสาร์นั่นแหละนะภารกิจมีเยอะอยู่ตรงนี้วันเสาร์ท่านจะเข้า LOD นะเกรงใจอยู่เหมือนกันถ้าจะเข้าก็พิมพ์ไปนะ LOD เข้าโครงการ LOD ไปใส่กับ TGC รับตังค์อย่างเดียว <laughs> จริงๆนะครับอ้าวคัมภีร์รวยเล่มนี้แหละท่านจะได้นะ2567นะ2566นี่ส่งให้อยู่แล้วนะครับ2566ส่งให้อยู่แล้วคัมภีร์รวยนะก็ถือว่าช่วยกันนะแล้วก็สนับสนุนรายการได้มันเข้าโครงการร่วมกันเข้าโครงการ LOD นะ LOD <laughs> เดี๋ยวท่านใดจะเข้าโครงการพิมพ์ไปผมแจ้งรายละเอียดมานะแจ้งรายละเอียดมาครับอ่ะก็ตามนั้นใครอยากซื้อบ้านก็ยังซื้อได้อยู่นะที่เพชรเกษม81นะครับเนื้อที่บนเนื้อที่100ตารางวาบ้านชั้นเดียว2ห้องนอน2ห้องนอน2ห้องน้ำ <laughs> 1ห้องครัวนะแล้วก็มีที่ปลูกผักด้วยนะ 0642888100 ครับแล้วก็ นี่แหละเบอร์นี้แหละส่วนเบอร์ 0868838223 ถ้าท่านโทร2ครั้งนะครั้งแรกมันอาจจะไม่ติดแต่ครั้งที่2มันติดมันก็เป็นระบบอะไรไม่รู้โทรศัพท์ผมงง <laughs> งงอยู่เหมือนกันครับเอ้ามาดูวันนี้กันนะครับวันนี้ก็ถือว่าทีเด็ดดวงดาววันนี้ผมว่าถือว่าเข้าท่านะทีเด็ดนะวันนี้ผมว่าเข้าท่าเลยทีเด็ดเลยวันนี้ถือว่าสุดยอดแหละมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเข้าท่าอยู่วันนี้ผมดูดวงดาวแล้วถือว่าวันนี้มันน่าจะเป็นวันที่เข้าท่าที่สุดนะวันนี้ถือว่าเข้าท่าที่สุดอ่ะกลับมาดูเลยครับนะกลับมาดูเลยวันนี้นะ ดูว่าเป็นยังไงวันนี้มีทั้งลาวและฮานอยไงนะลาวนครกำแพงเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางวันนี้มีครบจบกระบวนความอ่ะกลับมาดูตรงนี้เนี่ยโปรแกรมนี้ตัวผมว่านะท่านสมัครเรียนไปท่านได้โปรแกรมตัวนี้โปรแกรมตัวนี้มันจะสะดวกท่านอยากรู้อะไรอยากรู้รัศมีจันทร์คลิกที่เลข2อยากรู้ลัคนาวันก็คลิกที่วันอยากรู้LOD ก็ ดูที่องศาคลิกเลยมันก็มีโอกาสได้ง่ายไงก็เรียกว่ามันหาง่ายนะก็เรียกหาง่าย แล้วท่านก็พอได้รัศมีจันทร์คลิกได้ปุ๊บท่านก็ไปดูเลยว่า เลขอยู่ในราศีใดราศีใดจะเป็นเลข TGC เลขอยู่ในราศีใดราศีใดมันจะเป็น LOD อย่างเงี้ยอันนี้ง่ายนะอันนี้ง่ายเลยท่านสามารถคลิกได้แต่ว่าท่านต้องเรียนนะพอได้โปรแกรมแล้วก็เรียนนั่นแหละมันถึงจะเข้าใจและคลิกได้และเข้าใจ ถ้าเอาโปรแกรมไปอย่างเดียวถ้าไม่ได้เรียนก็ไม่เข้าใจนะเพราะโปรแกรมเขาไม่ได้ทำเพื่อตรงนี้มาไงผมมาเอาดัดแปลงเรื่องโปรแกรมอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่ไปดัดแปลงโปรแกรมเขานะแต่หมายถึงว่าท่านต้องสอนเรียนรู้เอาโปรแกรมเข้ามาแล้วเรียนรู้ตัวเลขในดวงดาวนั่นแหละต้องเรียนรู้นิดหนึ่งไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะก็สมัครเรียนไปได้โปรแกรมฟรีได้หนังสือฟรีนะครับส่วนท่านใดที่เข้าโครงการ LOD ก็เข้าไปไม่เป็นไรนะก็ว่ากันตามนั้นอ่ะมาดูวันนี้ครับวันนี้ มีลาวนะเราก็ไปลาวก่อนเลยกันนะอันนี้ไปลาวก่อนแล้วกันนะเราขอไปลาวก่อนแล้วกันมันมีลาวไงไปลาวก่อนแล้วกันนะเนี่ยลาวฮานอยแต่ว่าขอเราไปลาวก่อนนะกันที่จริงลาวฮานอยมันจะใกล้เคียงกันมากแต่ว่า ลักษณะมันจะอยู่ใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละประมาณ2ชั่วโมง 6:30 ถึง สองทุ่มครึ่งเนี่ยมันก็อยู่ในเลทเดียวกันตัวเลขมันก็ดวงดาวมันอยู่ใกล้ๆกันนะใกล้ๆกันถ้าไปมาลาวก็ต้องไปฮานอยไม่มาฮานอยก็ต้องไปลาวอยู่ประมาณนี้ท่านต้องเข้าใจในระบบของดวงดาวเขาด้วยนะเพราะมันเป็นดวงดาวนะครับเป็นดวงดาวมันก็สามารถที่ไปได้ช่วงเวลาเดียวกันและที่อื่นด้วยนะถ้าที่อื่นมันมีช่วงเวลาเดียวกันท่านก็เอาไปใส่ที่อื่นด้วยนะอันนี้คือช่วงเวลาเดียวกันนะอิทธิพลดาวมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นในช่วงเวลาลาวนี่มันอยู่ในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งใช่ไหม สองทุ่มครึ่งเนี่ยพอ สองทุ่มครึ่งเราผูกดวงวาลัคนามาเสร็จสับเรียบร้อยลัคนาก็จะอยู่ราศีตุลเนี่ยใช่ไหมล่ะลัคนาราศีตุลนะเนี่ยลัคนาราศีตุลลัคนาตรงนี้ราศีตุลตัวชี้ผมไปไหนแล้วผมจะเอาตัวชี้มาให้ท่านเอานี่อยู่นี่หาตัวชี้เนี่ยครับลัคนาราศีตุลเห็นไหมอยู่ตรงนี้เลข2ทับลัก นะแล้วก็ถอดรหัสออกมา684175นะราศีตุลนะแล้วก็ไปราศีตุลเหมือนเดิมนะลัคนาทวทสังสากตุลเหมือนเดิมเหมือนกัน648157ก็เอามาเหมือนกันก็เยอะเหมือนเยอะนะ154768อันนี้ก็เหมือนกันอยู่แล้วเพราะเลขมันเหมือนกันไงแต่ถ้าเหมือนกันเยอะๆอย่างเงี้ยท่านต้องไปเอาไปเหมือนกับ KLN ด้วย KLN คือ8กับ3มีแค่นี้แล้วก็เหมือนอยู่ที่8เนี่ยเลขทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย15467เนี่ยมันเหมือนอยู่ที่8อ่ะ นะมันจะมาไหมล่ะถ้า8แล้วโดยหลักมันเหมือนแล้วมันมานะอย่างเมื่อวานเนี่ยเหมือน15158มันก็มาทั้ง8ทั้ง1เลยนะเมื่อวานเนี่ยอันนี้เหมือนตัวเดียวเลย8เลย นะเพราะฉะนั้นก็เต็ง8อ่ะรอบนี้ก็เราเต็ง8 8เราไปดูว่ามันเป็น8อะไรครับก็ AR ถ้ามุม AR เนี่ยเป็นมุมที่มาของเราอยู่แล้วก็คือ8185ใช่ไหม8185ครับเนี่ยก็คือจัดไปตามนี้เลย8185แล้วก็ลัคนาวันLW คือ5อ้าวก็85เต็มๆใช่ไหมไปดู IS ก็มี8กับ6ก็ชน8เนี่ยก็เต็งไป85ตรงนี้ถ้าเกิดว่า5งอแงกับเราก็จัดไป81ใช่ไหมถ้า5งอแงก็จัดไป81แต่ถ้าบังเอิญ8มันงอแงก็จัดไป3135นะ3135แล้วก็36ตรงนี้ด้วยอย่างนี้คือวิธีการนะแต่ในนี้ผมไม่ได้ไปจัดให้ท่านตามที่ผมพูดนะแต่นี้ผมก็ไปเน้นเลยว่าคือต้องเป็น8นะ8 85เนี่ยผมก็เน้นไปที่85เลยไงเน้นไป85ตัวแรกก่อน83คือตัวนี้นะแล้วก็87 87เอามาจากมุม CG นะเอามายิงกันหน่อยนะแต่ตามหลักถ้าท่านจับประมาณนี้ก็8581นั่นแหละนะก็จับตามนี่คือ8581เลยเพราะว่าหมื่น8อยู่แล้ว8581นะแล้วก็ไปดู M2D M2D ก็6841ก็ชน1 3089มันเยอะนะชน8ด้วยแล้วก็ i9 ก็1582103โอ้เยอะนะพอมันเยอะแต่ว่าตัวมันเหมือนจริงคือ1308ใช่ไหม1308ที่มันเหมือนกันก็1308เหมือนก็เหมือนอยู่ที่8ใช่ไหมอย่างเงี้ยนะอันนี้คือหลักการ นะวิธีการก็คือจะจัดไปประมาณนี้เนี่ยผมก็จัดให้คู่ท่านนะ58แต่ผมไม่ได้ไม่58ไงแต่ถ้า58ไม่มาก็ถ้า5มันไม่มาก็1นะเป็น81เลยนะเต็มๆเลยนะครับเนี่ยเป็น81เลย8นี่มันน่าจะมีโอกาสสูงเพราะว่ามันไปได้ RS ด้วยไงทีนี้ถ้าเกิดว่า8ตัวนี้มันไม่มาเลยก็316อะ356 316 356ก็ง่ายถ้าอย่างเงี้ยนะถ้า8ไม่มาตัวซ้ำถ้า8มาตัวซ้ำมาก็8185ประมาณนี้ถ้าเกิดว่า8ตัวซ้ำมันไม่มาแต่ตัวนี้มาก็316 356แค่นั้นเองนี่คือจัด3ตัวเป็นตามนี้นะแต่ในนี้ผมไม่ได้ใส่ไว้นะวันนี้นี่ผมไปเน้นเป็น85ผมไม่เน้นตรง85นะในนี้ผมเน้นเลย85เลยไงก็เน้น85เลย1เนี่ยเราถือว่า5เป็นเกษตร5เป็นวรโคตร5ทับลักอยู่ตรงนี้ผมก็ถือว่า5มันจะเด่นกว่า1นะผมก็เลยจัด85ไปเลยในเต็มวัดดวง <laughs> วัดชอบเข้าวัดเลยไหม <laughs> วัดดวง <laughs> วัดพื้น <laughs> วัดหัวที่หัวต่ำ <laughs> เวลาวัดตีมันได้หัวที่หัวต่ำแต่ว่าโอเคนะวัดบางทีมันก็โอเคนะ มันก็คุ้มอ่ะแต่เราวัดตรงเนี้ยนะมัน ก็เรียกว่าตัววัดดวงเราหายไป2วันได้มาวันหนึ่งหายไป2วันก็ยังคุ้มอยู่นะยังคุ้มอยู่นะครับบางทีได้3วันติด3วันติดแล้วหายไป2วันก็ช่างมันเถอะหายไป1วันก็ช่างมันเถอะนะสายวัดเนี่ย <laughs> สายวัดเราอยู่สายวัดไม่ใช่สายมูเราอยู่สายวัดนะ58นะสายวัด <laughs> ก็จัดตามนี้นะ85 83 81 87ก็ใส่ไว้ตัวเพราะว่า TSW มัน 2358นะถ้าก็มาจึงนี้ยิงจับคู่กันได้เลยคนบอกจับคู่ยังไงก็23 25 28 35 38 858เนี่ยมันก็มาชน58อยู่ตรงนี้85 83ก็มาชนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมครับอ้าว อันนี้ของลาวนะอันนี้ของลาวนะครับของลาวก็ตารางวิเคราะห์เอาตารางวิเคราะห์ท่านก็ดูตารางวิเคราะห์นี่ตารางวิเคราะห์นะส่วนสายหวานมันเยอะนะสายหวานเนี่ยครับเนี่ยสายหวานมันเยอะสายหวานแล้วก็ตัดเอาที่ติด8นะครับก็ประมาณนั้นนะก็ติด8มีอะไรบ้างก็ตามนี้เลย18 85 87 8 53เนี่ยที่ผมจับไว้ตรงนี้ในชุดหนึ่งนะเนี่ยคือในชุดหนึ่งที่จัดไว้ตามนี้เห็นไหมก็จัดไว้ตามนี้ท่านจะเอาตามนี้เลยก็ได้นะท่านเอาตามนี้ก็เลยเพราะว่ายังไง TSW ก็25 2358ก็ชน58อยู่แล้วถูกไหมครับลักษณะนี้นะเอา อันนี้คือตารางวิเคราะห์ให้ดูอันนี้มันมาได้ตั้งแต่ 6:39 ไปจนถึง 3:26 นะช่วงเวลาของเขานะครับแต่ว่าช่วงเวลา TGC คือรัศมีจันทร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะท่านต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยต้องคลิกหาอันนี้สูตร ไหนสูตรลาวสูตรลาวนี่ก็โคตรแม่นนะคราวที่แล้วก็97เลยนะ97ด้วยคราวที่แล้วอ่ะคราวนี้ก็จะมีอะไรก็มี8 7มี8มี7มี6มี5อันนี้มาแน่ๆมี7มี7มี8มี6มี5พอ8 6 7 5ก็เอาไปคู่กับดาวเมื่อกี้ก็ได้ดาวมันก็ชน8อยู่แล้วใช่ไหมสูตรก็มี8ดาวก็ชน8เพราะว่า8แรงนะลาวเนี่ย8แรงแน่ๆเลยนะ ลาวนะ8แรงแน่ๆเลยอ้าว มาดูฮานอยฮออันสปาดานังนะครับก็วันที่7เหมือนกันแต่ลัคนานี่จะอยู่ที่เดียวกันนะ ลัคนาอยู่ที่เดียวกันเลยมันออก 6:30 กับ สองทุ่มครึ่งลัคนาอยู่ราศีตุลเหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ย ลัคนาอยู่ราศีตุลเหมือนกันเลย ลัคนาราศีตุลก็684175แต่ว่าลัคนาทวาสสังสะจะอยู่คนละที่นะเพราะมันละเอียดกว่าครับนะลัคนาทวาสสังสะจะไปอยู่ที่ราศีเมษ31582ใช่ไหมเอาตัวนี้มาเหมือนกันเหมือนอยู่แค่158พอ158ก็เหมือนอยู่ที่8ตัวเดียว LOD ก็มี867ด้วยก็ถือว่า8ตัวเดียวเลย8ตัวก็มีอะไรครับ RX ก็8 85น่ะ81ก็จะเหมือนเองนะ8581ครับเนี่ย8581หรือท่านจะเอา82ก็ได้2มันทับลักอยู่เนี่ยแต่8581 281 285อย่างนี้ก็ได้นะเอา2หรือเอา9มายิงก็ได้นะเอา2เอา9มายิงก็ได้ผมเอา5มายิง581นะตรงนี้นะแล้วก็85 81 87เนี่ยของฮานอยฮอยอันสปาดานังนะอันนี้นะมีโอกาสสูงมากเลย TSW ก็2538อยู่แล้วถูกไหม2538อยู่แล้วตัวเต็งก็คือ8อยู่แล้วก็จัดไปเลยเนี่ย8581เต็มเต็มนะ8581เต็มเต็ม <laughs> เต็มประตู8581เต็มเต็มเลยนะครับตามนั้นเลยนะครับอันนี้ของฮานอยอันสปาดานังถ้าไม่มานี่ก็วิ่งราวแน่นอน8นะครับเพราะว่า8มันเหมือนชัดเจนเลยทั้งสองส่วนนะของฮานอยก็ละเมออยู่ที่8แล้วของลาวก็เหมืออยู่ที่8อ่ะอย่างเงี้ยประมาณนี้นะอันนี้ของฮานอยอันสปาดานังนะก็จัดให้ทราบอย่างนี้ส่วนM2D นี่เลขมันเยอะแล้วก็ i9 ก็เลขเยอะแต่ว่าเลขเยอะจริงๆแล้วตัวเหมือนกันอยู่8130ใช่ไหมพอ8130เนี่ยที่ท่านเห็นในตารางวิเคราะห์เนี่ย ของฮานอยเนี่ย8130นะที่ผมที่ว่าตัวมันเหมือนกันอะไปไหนละ8130เมื่อกี้ตัวมันเหมือนกันตรงเนี้ยนะ8130 8 8 8130นี่ไง8130ที่มันเหมือนกันระหว่าง M2D และ i9 เห็นไหมตรงนี้นะระหว่าง M2D i9 ก็ติด8อยู่ดีเพราะติด8อยู่ดีก็จัดตามโครงการเลยครับ 85มาไม่มา81เอามาไม่มานะอันนี้คือวิธีการนะครับวิธีการส่วนสายหวานท่านก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสายหวานนั่นก็หวานไปตามนี้เพราะสายหวานเนี่ยก็ต้องหวานอยู่แล้วนะถ้าหวานท่านก็ติด8ท่านก็หวานแบบติด8ก็ได้หรือจะอะไรก็แล้วแต่ท่านเอามาลองดูสายหวานนะอันนี้ก็คือสายหวานสายหวานก็ชอบนะสายหวานนี่ได้ตังค์ทุกวันยิ้มทุกวันแหละสายหวานเนี่ยไม่ได้มีไปไหนนะอ้าวอันนี้ก็ให้ท่านได้เห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะที่ผมวิเคราะห์เนี่ยผมก็วิเคราะห์ตาม โหราศาสตร์นะ ตำรับวิชัยสงครามสูตรจรงโชควิจโรจน์ภาคโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยพยากรณ์ตัวเลขแล้วดาวเข้าจุดตำแหน่งต่างๆผมเอามาวิเคราะห์ให้ท่านได้รับรู้รับชมกันอย่างนั้นเองนะก็โปรดฟังด้วยความ พินิจพิจารณาฟังด้วยวิจารณญาณนั่นแหละเพราะนี่เป็นเรื่องการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์นะแต่วิเคราะห์ทีไรก็ตรงทุกทีเหมือนกัน <laughs> นะไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะเอ้าก็ตามนั้นนะครับเนี่ยตามนั้นเลยนะขอ ให้ทุกท่านโชคดีเดี๋ยวผมขึ้นตัวใหญ่ท่านดูนิดหนึ่งก็ได้นะท่านจะได้ดูตัวใหญ่ๆมาหน่อยก็ได้นะประมาณนั้นนะ จะได้เห็นตัวใหญ่ๆมานะแต่ว่าทำไม เนี่ยท่านก็จะเห็นตัวใหญ่ๆตามนี้นะที่ผมให้เห็นแล้วเนี่ยนะก็เน้นอยู่ประมาณนี้นะ วันอันนี้เป็นของลาวท่านสังเกตดูธงครับท่านสังเกตดูธงนะท่านสังเกตดูธงครับ อันนี้จะของลาวท่านสังเกตดูธงนะก็ประมาณนั้นนะสังเกตดูธงอันนี้จะสูตรนี้ก็สูตรลาวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นฮานอยนะท่านสังเกตดูธงอันนี้ฮานอยก็จะมีธงของเขาอยู่นะครับอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมปรารถนานะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองขอให้ร่ำรวยหยิบล้านทุกคนสวัสดีครับ